เบิ่งเด้อพี่น้อง เตรียมอาหารแล้วได้เตรียม อ่าผักต่างๆสำหรับ โควิด สิบเก้า เด้น้องนดกับย่านคือกันเด้ เด้ออันฉันไปซื้อขิงมาขิงเมื่อนี้เมืองนี้เด้อค่ะเพิ่นขายเพิ่นใส่ถุงแบบนี้ขายเด้อค่ะเพราะว่า คนบ้านเฮาหลายคนนะบางคนนะเพิ่นก็อยากได้ของแต่ของดีๆนะเพิ่นก็เลือกแต่ของดีๆทางร้านเขาก็เริ่ม smart ขึ้นคือจังเริ่มคือจังหม้อบ้านเฮาเด้อก็เจ้าใส่ถุงไว้ซื้อซื้อทั้งถุงเด้อคันบ่ต้องซื้อทั้งถุงก็บ่ต้องซื้อว่าซั่นว่า อ่าพอดีอ่า หน้า น้าเล็กเพิ่นให้อ่า ไอ้ใบมะกรูดมาค่ะ ต้นของเพิ่นงามงามเพิ่นให้ใบมะกรูดมาฉันก็เลยมาเปลี่ยนใส่ถุงเอาไว้ได้นี่สิสิเตรียม freeze เด้อค่ะ พ่อใหญ่ริกซื้ออันเครื่อง seal sealer มาให้ฉันได้นี่ ฉันเฮ็ดบ่ทันเป็นว่ะ ฉันก็บ่มีเวลาสิอ่านดอก โอ้ยมีแต่ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวใส่เล่าอ่านแล้วสิให้เฮาอืมพ่อใหญ่ริกเพิ่นเป็น engineer เพิ่น smart ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นดอกไอ้เครื่องอันนี้แต่ว่าพ่อใหญ่ริกเล่าให้เราเป็นคน สอนฉันเฮ็ดฉันจังสิเฮ็ด นี่แหละฉันก็สิเริ่ม ฉันก็สิเริ่มอ่า สไลด์ได้ป่ะนี่ สไลด์แล้วก็ใส่อ่าอ่าพอพอพ่อใหญ่ริกมาฉันก็สิหันให้เล่า seal ให้ฉัน อันก็เอาไปใส่ freezer เด้อค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเตรียมอาหารได้เตรียมไว้ได้กิน เนี่ยซื้อมาถุงหนึงนี่กินเป็นปีได้พี่น้อง เพราะว่าฉันน่ะบ่ค่อยเฮ็ดอาหาร ใส่บางทีเฮ็ดอาหารไทยก็ลืมใส่แหม เด้อค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อเมริกานี่ก็ยากลำบากคือกันได้อาหารการกินต้องเฮ็ดเองหมดได้แล้วนี่ Okay. I bought a whole ginger bag from Oriental Market. I wanna freeze them because I have my new freezer. Get ready for lockdown. Um, stay away from population for COVID nineteen per my government, per my president. นี่เด้อพี่น้อง ฉัน อัน ถุงที่ฉันซื้อมาเด้อฉันการเอามาสับ สับเป็นอันน้อยๆอ่าเป็น string เด้อค่ะสำหรับผัดพริกขิงผัดขิงเนาะอันที่เป็นก้อนๆฉันคัดเป็นก้อนๆนี่ฉันก็เซียนถ้าตำ แล้วก็อันที่เป็นชิ้นๆนี่ก็ สำหรับเฮ็ดข้าวมันไก่ใส่ข้าวหงเด้อค่ะเด้อ นี่แหละ instruction. I went to Mister Rick at home. He could learn how to do this. I don't want to take my time to read all these instruction. This is a new machine I got. Okay, you guys, you know, I'm gonna freeze all this stuff and put this away in my new freezer. Now I can stay home, don't have to leave the house. I got everything I need. Okay, bye.
Oh wow, look at you guys, Mister Rick already did it for me. Gee. Ah, he actually know how to use the machine. Wow, nice. Ah.
That's okay if your name's Hillary Clinton, but I think you were
Okay, now I probably have to put in the freezer,
Amy Jackson. Is that how, is that how that works?
my new freezer. Hey.
Oh, she only sent out thirty thousand
Okay.
emails,
Ooh. Wow, look at that one too.
classified email on
Ah, he sewed up pretty good. Hmm. โอ้พ่อใหญ่ริกเฮ็ดให้พ่อใหญ่ริกเฮ็ดให้ฉันเนี่ย separate ฮะเรา know how to use it เรา sealing machine ให้ฉันว้าวอันเล็กกันน้อยพอดี เลยฉันก็สิใส่เข้าไป
Oh, that's Guam?
นี่เด้พี่น้องปาดที่โท freezer ของฉันมีสุแนวเด้เดี๋ยวนี้อืม scallop
What's going on in Guam? I haven't heard anything about
เอ่อปลาหมึก
that.
นี่ก็อัน นี่ไม่หยังละนี่ อันหอยหอยแครงเห็นไหมคะหอยแครงแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ อันนี้มันหยังละนี่ อันหอย หอยเอามาผัดไหมคะเออพอดีแหละพ่อใหญ่วีเคนให้แล้วฉันก็สิเอามาใส่ไว้ในนี่ freeze ไว้ละบัดนี้งามสิกินก็เอาออกมาตัด ใส่เข้าไปเลยเนาะพี่น้องคันบอกให้เล่าซอยเฮ็ดเล่าเฮ็ดให้อยู่พ่อใหญ่ริกนี่เราเป็นคนมาเฮ็ดฉันก็ใส่เข้าไปหมองนี้แหละว่าอ่าใส่เข้าไปปิดได้บ่บุนี่นะว่างไปข้างใดข้างหนึ่งก็ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะถุงอันนี้ก็ใส่เข้าไปนี่เอ้อสิพ่อบ่ล่ะนี่สิบ่พ่อละมั้งมันเต็มแล้วแม่โอ้ยโควิด สิบเก้า เนาะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเฮ็ดให้คนแตกตื่นได้พี่น้องน้องนุชกับบ้าแตกตื่นน้ำเขาได้แล้วนี่ย่านแต่บ่พ่อกินเจ้าของก็บ่ค่อยกินเท่าใดเอ้าข้างล่างนี่ก็เต็มไปหมดเลยนี่อันซื้อปลาทูมาปลาทูก็เป็นสิบสองเข่งบ่เด้อยู่ข้างล่างน่ะพี่น้องไก่เกยหมูหมาโอ้ยบ่แม่นหมาเนาะไก่เป็ดอีหยังก็มีหมดละข้างล่างนั่นกินได้เป็นเดือนพุ่นละฉันน่ะอ่ะปิดไว้แล้วบัดนี้วู้แค่นี้ละ